สงกรานต์ปีนี้ร่วมรักษาประเพณีไทยง่ายๆด้วยการ 1. น 1. ลงมือทำความสะอาดบ้านตลอดจนวัดชุมชนเพื่อต้อนรับปีใหม่ไทย 2. ทํทบุญสงน้ำพระและมาร่วมกันขนทรายเข้าวัดเพื่อก่อเจดีทราย 3. รดน้ำขอพรผู้ใหญ่และทําบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ 4. ตัแต่งกายอย่างเหมาะสมเล่นน้ำแต่พอดีทุกชีวิจะปลอดภัย 5. ส่งความปรารถนาดีและอวยพรให้กัน และเพื่อสืบสารประเพณีสงกรานต์ของไทยให้ยังคงคุณค่าเราจึงควรงดเว้น 1. งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเมาไม่ขับ 2. งดเล่นน้ำบนรถและงดสาดน้ำใส่ผู้ที่กำลังขับขี่รถ 3. งดการใช้แป้งผสมสีและน้ำแข็ง 4. งดคว้างปลางดใช้ปืนฉีดน,น้ำแรงดันสูง 5. งดแต่งกาย,ยวยั่วายงดแสดงกิริยาไม่เหมาะสมและไม่ช่วยโอกาสลวนลามผู้อื่น เพียงแค่นี้คุณเองก็มีส่วนช่วยสืบสานประเพณีสงกรานต์อย่างสร้างสารรค์สมเป็นคนรุ่นใหม่หัวใจรักวัฒนธรรม